ตามหาโพทองเพื่อจัดการ
พี่โพทองนะพี่โพธิ์ทอง
อีกด้านหนึ่งฟ้าหญิงอารยา
มาตบหญิงทำไมเนี่ย
ก็ยังโกรธโพทองครับ
เฮ้ย
นี่ไง
อารยา
ต้องมาจับเลย
แหม่ ไอ้สัตว์
ไม่ต้องมาจับเลยพี่โพทอง
มึงทำอะไรกัน
อารยา โอ้คิดถึงอารยาเหลือเกิน
เดี๋ยวก่อนพี่ทำอะไรของพี่เมื่อกี้พี่ตบฉันแล้วทีนี้พี่จะมาลูบผัวแล้วไง
ฮะ
เมื่อกี้
ตบ
ตบผัวแล้วจะมาลูบหลังหรือไง
ใช่โพทองเมื่อกี้โพทองตบองค์หญิง
ไม่ได้ตบก็ฉันยังไม่ได้เจอองค์หญิง
ตบ ไม่ตบยังไงล่ะ
ก็พี่ตบฉันเนี่ยจ้ำแดงยังอยู่เลยเนี่ย
เลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก็เหมือนฉันขอถามหน่อยได้ไหม ไอคนที่มันตบองค์หญิงเนี่ยมันได้บอกชื่อของมันเอาไว้ด้วยไหม
บอก
เขาบอกนะเขาบอกว่าชื่อโพแก้ว
เออ
แล้วมันทำอะไรอีกเลยหรือเปล่า
เขาก็แค่ตบแล้วเขาก็ เกี้ยว
เกี้ยวด้วยเหรอ
เกี้ยว
แล้วมันตบ องค์หญิงอารยาของไอ้โพทองคนนี้ใช่ไหม
ใช่
มันไปทางไหน
ไปทางนู้นน่ะ
ไอ้เมอไป
ดีใจมากเปลี่ยนชุดที่สอง ขอบใจ
เปลี่ยนทันแล้วเพื่อน
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไอ้คนที่ชื่อโปแก้วมันกล้ามาตบ คนรักของกูจะไปจัดการมัน
เดี๋ยว ขนตามึงไปไหน
มึงนี่ช่างสังเกตจริงๆนะ
เปลี่ยนชุด
กูไม่ชินกับมึง
ไม่ เหงื่อมันไหลเยอะ
ไม่ ไม่
พอเหงื่อมันไหลเยอะกว่าตากูมันหลุด
ตอแหลของกูยังอยู่ มึงใช้หลอดเดียวกับกูอีโน่อย่า
ของผมหลุดของผมหลุดพี่เออ
เหรอ โอเคกูถอดก็ได้จะได้เหมือนมึง
ไไปไปจัดการไอ้โพแก้วไป
โอเคไป
อะไร
ฉันจะไปจัดการมัน
อะไรของพี่เนี่ย
เอานะครับ โพทอง จะไปจัดการโพแก้วแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนครับค่ำคืนวันนี้สองเทพบุตรสุดที่รัก ทั้งสองประทะกันแล้วครับ เอาละ อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยนี่นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว
สนุกสนานเฮียอะไรเนี่ย จิบหายจะฆ่ากันตายแล้วก็ต้นเรื่องสมประกอบตอนท้าย เร็วๆรีบกลับบ้านพรุ่งนี้พี่มีงานเช้า
ไอ้นี่ไง ว้าย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ครูแฝด
หุย จัดฟันเหมือนกูเลย พ่อ พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อจ๋า
ไอ้เหี้ยในเรื่องเขาเล่าให้มึงเป็นพี่น้องกับกู ไอ้หน้าเหี้ย พ่อเหี้ยเลยเล่า
โอ้โห
มึงจะมึงเรียกกูนะเก่งใจตรง ผมด้วย เนี่ยย้อนไปไปยี่สิบปีเลยนะ
โอ้โหไอ้ชิบหายตัดผมไม่ถามคนข้างบ้านเลย มึงไม่เอาผมตรงอื่นอะไรมั้ง
เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ดี
นี่ตรงอะไรเนี่ย
ทรงพระเจริญ กูรักในหลวง
โอ้โหชิบหายมารักเจ้าแล้วตอนนี้อีกมึง
ในเรื่องมึงพี่น้องคู่แฝดเฮ้ย
เฮ้ยพี่ชาย
น้องชายพี่
นี่คืออะไรอ่ะเป็นพี่น้องก็เหรอ ว้ายตายแล้วได้ทั้งสอง
อะไรอ่ะ
มาเลยทั้งสองคน
ไม่ไม่ไม่จ้ะอย่ามาเล่นอะไรสกปรกกับฉันเลยขอร้อง
นี่มึงจะไปเชื่อสิงโตที่ไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
ไอคนนี้แน่ๆ
เฮ้ย นี่ รอยจูบ มึงจูบเมียกูใช่ไหม
ใช่แล้ว
ยอมไม่ได้ ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ทำอะไรอ่ะ
แล้วแล้วอันเนี้ยรอยมือ ตบเมียกูใช่ไหม
อันเนี้ยเขาตบแต่พี่ไปจูบเขาทำไมเนี่ย
เป็นเป็นสันดานมัน
อะไรเนี่ย เอาเรื่องไหนก่อนดี
เราไม่ได้ตั้งใจ
มึงกูเห็นดีกันแน่ ไอ้โพทอง
มึงใช่ไหมวะที่ชื่อโพแก้ว
ถูกต้อง
มึงกับกูเห็นดีกัน
เฮ้ยมึงไม่คิดจะห้ามพวกมึงเลยเหรอ
ไม่ห้าม
เขาจะรู้หรือไม่ว่าทั้งสองคือพี่น้องกันสาย
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
คุณด่านวีระเดช
เมียมึงสวยสดใส จริงนะไอ้โพแก้วกูเห็นเมียมึงแล้ว ช่างพองแผ้ว ผิวพรรณ
มึงตบหน้า เมียกูทำไม เขาทำอะไร ให้มึง
กูไม่ตบเว้ยกูจูบเว้ย
มึงร้องผิดไอ้แม่
หน้ามาพูดดิ
มันตบด้วย
เอาตบด้วยกูตบด้วยสองอย่างเลย
มึงอย่าไปตบใครเลยตบไปเลย
มึงจูบมึงตบหน้าเมียกูทำไม
เออต้องครบ
ต้องสองอย่างเลย
เขาทำอะไรให้มึง
กลัวไม่ครบ
มึงถึงมาคิดทะลึ่ง ทำไมมึง ทำอย่างนั้น
ดูสิว่าโพ สองต้น ว่าใคร จะโค่น ก่อนกัน
มา
แต่มาเพื่อน
ระหว่าง
วันนี้มึงกับกูตายกันไปข้าง
ต้องประทะดาบกัน สองพี่น้อง อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านผู้ชม
เฮ้ยหยุดเลย
เฮ้ย คนชั้นปัญญาชนเว้ย คนชั้นปัญญาชนอย่าใช้กำลังเว้ย
เฮ้ยแก้วมึงใจเย็น
เหรอ
มึงฟังกูให้ดีนะ
แก้ว
อย่าไปใช้กำลังกับมัน ถ้าหากว่าเราเนี่ยไปใช้กำลังกับมัน มันก็จะรู้เฮ้ยเฮียไปไง
นี่
เชื่อกูเถอะ ดูจากหุ่นแล้วอะไรแล้วมันสู้มึงไม่ได้
สู้กูไม่ได้หรอก
แก้วมึงเชื่อกู
เออ มึงอะไอ้ ไอ้เหยิน กูอะเก่งกับมันเยอะมึงเชื่อกูเหอะ
ไม่ผิดตัวแน่ๆเพราะไอ้นี่ใส่ขนตา ใช่นี่กูจำมึงได้
เฮ้ยเพื่อน
จำมึงจำได้
เฮ้ย
นี่
กูจำได้
ไง
มึงจำกูได้เลยเพื่อน
เฮ้ยใครวะ
เพราะไอ้นี่ไม่ใส่ขนตา
เฮ้ย
อ้าว โทษทีพอดีกูชินกับมึงไปแล้ว เฮียมึงอยู่นี่เหรอ
ทำไมพ่อถึงจำผมไม่ได้ครับ
พ่อต้องขอโทษลูกด้วยจริงๆนะ
จำกูได้เพื่อนกูรักมึง
เสียงเขาเป็นเฮียอะไรอ่ะ ห้ามทำไม เขาไปแดกอะไรอ่ะ
ห้ามทำไม เฮ้ย
เอาไงอ่ะ
ของมึงเก่งจริงอ่ะ
ทำไม
ไม่ต้องใช้มีดใช้ไม้หรอกเว้ย
ทำไมวะ
เอ้า
มึงต่อยกันเลยไหม
มึงท้าใครอ่ะ
ต้องมาท้าด้วยมึงอ่ะ
นี่ สิทธิ์หลับสนิทสิทธิ์หามลงนะ
โอ้โห
ฉายาเขา
ไอ้เหี้ยชื่อก็ไม่น่ามาต่อยแล้ว
ต่อยร้อยห้าสิบไฟ
เฮ้ย
แพ้ไฟเดียว
นอกนั้น
น็อก
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้ชนะเหรอ
น็อก
ไอ้บ้า ต่อยกันเปล่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาดิเอาดิ
มึงต่อยกันเลยดีกว่า
ซักฝุ่นซักฝุ่น
ต่อยกันเลย
นี่เอาแล้ว
ซักฝุ่น
ไม่ต้องกลัว
ซักฝุ่นคืออะไรคะ
ของมึงกล้าเปล่า
กล้า
ของกูนี่นักมวยเก่ามึงกลัวอยู่แล้วเฮ้ยไอ้หนู
กล้าเปล่าเรากล้าไหม
นี่เป็นแชมป์อยู่ที่ศึกวันทรงดวงเพลงอะไร
ศึกวันทรงชัย
เออสวนทรงใจ
ฮะแล้วมึงไปท้ามันทำไมอ่ะ
เอามึงก็ต้อง
ต่อยเลย
ไหวไหมน่ะ
โน่
เดี๋ยวกู
ครับ
โน่
อ่ะ
เปลี่ยนชุด
นู่นเขาเตรียมชุดมาด้วยนู่น
ไนโน่อย่าไปยอมเขา
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดที่สามไอโน่
เอาเอาไปอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าหมอหมอเป่าหมอเป่า
หมอเป่าไอ้เหี้ยหมอเป่าเรียกเหมือนหมอเป่า
ได้ได้
ใช่ไหมเขาเรียกหมอเป่า
เรียกอะไรหมอเป่า
เขาเรียกพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
หมอ
หมอ
พี่เลี้ยง
หมอหมอมึงจะหมายถึงหมอปี่ใช่ไหม
เป่า
หมอปี
หมอเป่า
พี่เลี้ยง
นี่ ปีให้ทางนู้น
เออเอาเด้มึงเตรียมเตรียมเปลี่ยนชุดเลย วันนี้ครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งฟิตโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ของมึงได้เปล่า
อย่าไปยอมเขา
ของมึงได้หรือเปล่า
ท่า ท่าดีทีเล็ก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยทีบมึง
เอาพี่โพ
เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยทีบ
ทอง
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงเปลี่ยนชุดเลย
คุณดูคุณดูของคุณด้วย
พี่โพ
เฮ้ยห้าม
นะครับ
ทอง
พ่อมึงตายเหรอ
เฮ้ย
สู้เขาได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย อย่าไปพูดพ่อเดียวกัน
อ๋อขอโทษกูไม่ชินมึง
สู้เขาได้ไหม
เฮ้ยโอ้โห
อ้าว
เอาดิ
แม่งสุดยอด
ถอดถอดเสื้อถอดเสื้อเพื่อน
อย่านัดมืดเดียวทำไปขนาดนี้เชียว เฮ้ยโอ้โห
นู่น
โอ้โหโชว์โชว์โชว์โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โหดูดูนี่เป็นไงฟิตขึ้นหลังขึ้นหลังขึ้นหลังดูไอ้หนูนั่งเลยลูกนั่งเลยวิทโอ้โห
อุ้ย
นี่ดีจังเลยโอ้โห
ไหวไหม
เก่งจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ไอ้โน่ไม่
เฮ้ย อะไร
มึงเป็นเกลื่อนน่ะ โน่
เฮ้
ใช่
เฮีย กูให้ถอดเสื้อนักมวย
ถอดเสื้อ
ไม่ได้รออย่างเดียวมึงสกปรกด้วยเหรอ
อุ้ยนี่ดาราช่องเจ็ดนะเนี่ย
เฮ้ยกูรัก กูรักษาอยู่เพื่อน
อ่ะเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เมิร์ฟไอ้เฮียไปเอาเป็นเกลื่อนเดี๋ยวช่องเจ็ดถอน
เฮ้ย
เฮ้ย
สัญญา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้ดิมัน
พี่ พี่เร็วเร็ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวมีเดี๋ยว
เฮ้ย นี่ มา
เออ
กางเกง
เร็ว
เฮ้ยกางเกง
เออ
เร็ว
อะไรวะ
เอาไว้นะ
เออ
เอาวะเฮ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่น่าโชว์เลยไอเด็กเฮีย อายเขาด้วยไอ้เจ้าหาย
อะไรของพี่เนี่ย
หอยพี่เร็วเร็ว
แม่งไม่ออกกำลังกายแล้วตื่นมาเยี่ยวแล้วแม่งก็นอนต่อ
ก่อนจะเปิดงาน
ทำไมฮะ
กางเกง
เชิญลำตัดไม่ประยูนมา
อ้าว
ฮะ
ให้เขาแต่งตัว
อ่ะ
ระหว่างก่อนที่จะเข้าพิธีเปิดงาน กับเรียนเชิญคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันทร์สักหนึ่งบทกลอนครับ
เออ
ร้องเกี่ยวกับนักมวยตรงนี้ที่มานะแม่นะ
เออ
โชว์โชว์เสียงหน่อยถ้าเป็นเพลงอีเซลพวกนี้จะสะดวกกว่าไหม
ได้ครับ
นะเพลงอีเซลกันนะอีเซลไปอ่าโอเค
ได้ เอย
แต่ถ้าฉ่อยคนจะจำง่ายกว่าไหมถ้าฉ่อยปุ๊บเนี่ยคนจะรู้ว่าอ้าวเฮ้ยนี่ฉ่อยนี่ว่า
ค่ะ มันจะ มันจะช้าใช่
โย่งพวงนงก็ร้องอยู่
ถูกต้องค่ะ
แม่ขวัญจิตเขาอยู่ในนั้นด้วยคนสุพรรณเนี่ยก็รู้ไป
ค่ะ เอ
ดีไป ถ้าเป็นลำตัดจะดีกว่าไหม
ย ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
ทำไมล่ะแม่
ฮะ
แม่อยู่กันสิ
หนูแพร่มหนึ่งเลยอะลูก
เฮ้ย ฝ่ายไหนก็ฝ่ายไหนอะ ฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดง
ฝ่ายนู้นน้ำเงินนู้นแดงนู้นแดง
ไอ้โน่มึงใส่กางเกงผิด มึงต้องใส่สีแดงไอ้โน่
ไอ้เหี้ยใส่ฝ่ายเหลืองซะแล้ว
เอาเลยเชื่อเร็ว
ไอ้โน่ โน่กูเตรียมให้มึง
เฮ้ย
เออ
เกงมวยสีแดงใส่
เขาเขาต้อง เขาต้องมุมแดงกับมุมน้ำเงิน
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เด็กเหี้ย เออเดี๋ยวก่อนนะครับคุณ
ไอ้โน่โน่ใส่
คุณผิดกฎนะครับ
อะไรครับ
กระจับนักมวยต้องเอาไว้ข้างในฮะ
ผมศิษย์ขุนช้างครับ โน่โน่ลองใส่แป๊บ
ศิษย์ขุนช้าง
ผมไม่ได้ทะลึ่งผมไม่ได้จังไรครับ ศิษย์ขุนช้าง เดี๋ยวครับ
ชาติหน้าชาติหน้าฉันใดขอให้ได้แบบนี้
โอ้ยไอ้ชิบหายเอาก็
นายเอ้ยถ้ากูเท่านี้นะเฮียยืนเยี่ยวแม่งโคตรเท่เลยสัตว์ ช้างไงนี่ตาจมูกหางงวง
เออใช่มันเป็นช้างแต่ว่าไม่ได้ครับเดี๋ยวไปช่วงเตะกันแล้วเดี๋ยวงวงช้างจะไปโดนเขาผิดกฎกติกา
เฮ้ยแต่อย่า
ถอดเลยครับ
โอเคโอเคโอเค
ถอดเลยครับถอดเลยครับ
ครับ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 
มุมเหลือง
ถอดเลยครับ คุณแม่ขอจริงครับ
ฮะ
หนึ่งบทกลอนก่อนที่จะเริ่มชกมวยครับ
เออ เออ เออ
ชมการต่อยมวยครับ
อ้าวต่อยเลยลูกเต็มที่
กราบขอบคุณคุณแม่ขวัญจิตศรีวจันทร์ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มชกครับต้องทำการไหว้ครูก่อน เชิญพี่เลี้ยงทั้งสองฝ้าครับใส่มงคลเป็นพิธี กราบเรียนเชิญครับก่อนที่เราเขาไหว้ครูก่อนสิ ไม่ได้ยินประกาศเหรอไหว้ครูก่อนแล้วค่อยมายก เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
แหม
เวเวทีมวยอ่ะเวทีมวยยังไม่ขึ้นเลย
อะไรฮะ
เวทีมวยอ่ะ
อ๋อขอรูปเวทีมวยด้วยครับ
เออต่อยมวยกันนะเวทีมวยขึ้นด้วยดิ
อ่านี่ครับขอรูป